เบิ่งพยาบาลเบิ่งอ้างว่าเจ้าของมีเส้น อ้างว่าเจ้าของมีเส้นเอาก้อนเล็กหน่อยเลยบัดนี้
ไปเจออาชีพน้องไปพี่ละ
เปิดงานเลยครับผมพ่อผู้ใหญ่
โอ้ย
ห่อนได้เจ้า ใส่พริกหลายๆใส่พริกหลายๆเพี้ยน
นี่แก้ไขเนาะ ไม่แก้ไขเนาะ
เด้อถ้าเด็กๆมาแล้วทุกคนวางกล้องไว้ตั้งมุมไหนมุมหนึ่งนะแล้วก็มาบริการเด็กๆนะคะ
มันจะโทษไปเตะบอลมาอยู่มันไหม เดี๋ยวไปเตะบอลมาอยู่มันไหม
ส่วนลุงไปย้ำไปยัง
เออได้
เจ้าซ้อมเมื่อใดเจ้าส่วนลุงไปน้ำจ้ะ
โอเค
ลุงเจ้าไปซ้อมบอลน้ำเพิ่นบ่ เจ้าสิซ้อมบอลน้ำเพิ่นบ่นี่เพิ่นสิส่วนไปเตะบอล
ขอนี่ครับเตือนของผู้ใหญ่
โอเคครับโอเค
ตอนนี้พวกข่อยกำลังฟิตร่างกายอยู่
เดี๋ยวเข้ามาตรงนี้จะเชิญมา
กำลังออกกำลังกาย
เข้ามาตรงนี้จะเชิญมา ร่วมแข่งกันเด้ออยู่ทีมผมอยู่ทีมผม
อยู่ไส อยู่ไส
เตะกับไอ้ทีมกองไอ้กองทุนหมู่บ้านนะมะม่วง
โอ้
มาถึงแล้วเพียบพร้อมเลย
นี่บอสุดมาแจกก๋วยเตี๋ยว
สุดมาทายก๋วยเตี๋ยว
โอ้เต้ โอ้ยเด็กหน่อยมาแล้ว เด็กหน่อยมาแล้ว เด็กหน่อยมาแล้ว
เด็กมาแล้วเด็กมาแล้ว
เข้าแถวมา
เราตื่นเต้นมากเลย เด็กมาแล้วเด็กมาแล้ว
ให้เด็กหน่อยนั่งแล้วเขายกไปเสิร์ฟรถไปยัง ให้เด็กหน่อยนั่งแล้วยกไป มาแล้วเด็กๆ
นั่งโต๊ะห้ามจับห้ามตูด นั่งนั่งนั่งเลยค่ะนั่ง
ผู้ใหญ่เปิดงาน เด็กๆมาแล้วแต่ผู้ใหญ่เปิดงาน
จ้าจ้า
ขอต่ออนุบาลด้วยนะคะ
<laughs>
ท่าน ยุ่งเรียกครับยุ่งเรียกว่าไงเนาะ
อย่าชี้ว่างกล้องเลยเอามาเสิร์ฟเล็กน้อยเร็ว ก็ครับลุงพล ครับผม
สัน
เอาไปโอ้ ไม่ใช่ ต้องทาต้อง
มีผู้ค่าเสิร์ฟมาใช่ไหมคะ
เอาเสิร์ฟเลย
เด็กไม่ต้องลุกมา
ก็ไปเด็กน้อยไปเสิร์ฟเอาเด็กน้อยย่างถือบ่ได้มันฮ้อนนะว่าห่วย
เด็กๆกลัวเขา
จะไม่ได้ใช้การยืนก่อนลูก
เขาไม่อยากโกงไง
ขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะด้วยค่ะ ขอบคุณด้วยพนมมือขอบคุณด้วย เดี๋ยวรอก่อนอย่าเพิ่งกิน
มันร้อนค่ะ
เด็กๆมันร้อนมากนะคะ อย่าเพิ่งจับนะคะลูกอย่าเพิ่งจับนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร อันนี้เขาเรียกว่าอะไร อันนี้ร้อนอยู่นะคะ
มือทุกคนพนมมือขึ้น ทุกคนพนมมือขึ้น
พนมมือ
จาน ดัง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  เดี๋ยวพูดตามคุณจุก่อน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพนมมือ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดี ที่มาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว ที่มาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพวกหนูในวันนี้ พวกหนูสัญญาว่า จะตั้งใจเรียน และเป็นเด็กดี ขอบคุณครับขอบคุณค่ะก่อน เชิญรับประทานค่ะ
ใช้ตะเกียบเป็นเปล่าเอาซ่อมไหม ไม่เอา
ไม่เอาค่ะเวลาพูด
<laughs> ไอ ผสมก่อนดิค่อยกิน เป่าด้วยนะลูกเป่าด้วยนะเป่าด้วยเป่าด้วยร้อนร้อนเป่าด้วย
เอาตรงข้างเอาข้างเอาข้างมาตรง เอาปากมาตรงเลยลูก
อืม อร่อยเปล่า อร่อย อร่อยเปล่าครับ อร่อยเปล่าครับ <laughs> อันนี้ ก็มื้อนี้คือได้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
วันนี้เหรอคะ
เออวันนี้ทำไมถึงได้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวครับผม
วันเกิด
FC
ไม่โบแมนวันเกิดพี่นาหรอกค่ะผ่านมาแล้วแต่ว่าเลี้ยงย้อนหลังวันเกิดพี่นันทนา FC ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
อยากเลี้ยงเด็กน้อยบ่อ๋อ ครับผม
ไม่อร่อยเท่าไหร่เลย
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหมเด็กชายปานอร่อยไหม
ไม่เลย
ไม่เลย
ไม่เลยไม่เลย
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ ครับผมครับ
ลุงลุงเด็กชายป่านมาเอ็มลุง
ผมไม่อิ่มครับผมไม่อิ่มผมไม่อิ่มครับ
เอาเติมได้ครับ เอาหม้อให้เลยผู้ใหญ่อะ
โอ้ขอบคุณครับ
ยกหมอไปเลยเจ้า
คุยกับพระเอาเมื่อวานเป็นไง ไปเรื่อยๆครับคนมา ดีแล้ววะ
เอาให้ได้พรรษาได้อ้อยเอาได้พรรษาได้
ต้องฮอตสองอ่ะพันตายอยู่โอเคอยู่
ยายสวัสดีพี่นางด้วยพี่นางมาแล้ว
ยาวดีครับ พี่สาวคนสวยของน้อง
แจ้งพี่นาหน่อย
พูดเบาๆนะพี่นาเนาะเดี๋ยวไอ้กลัวชิดได้ยินด้วยชิดอยู่ข้างๆใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยชิดอยู่ข้างๆพูดเบา
เออ
ถ้าบางเรื่องที่13 เมษายนนะครับพี่นา
อุ้ยบ่อยากได้ยินปานไหนเลย คอยนับถือประตังซ้ำจังตัว
ภาษาโรงเรียนนะครับพี่นาวันที่13 เมษายนนะครับ หาทุนทรัพย์
วัดใด วัดใด
โรงเรียนเรานี่แหละ
อ๋อผาปาโรงเรียน
ครับโรงเรียน
ของผมก็มีคือกัน
ซ่อมแซมห้อง
ของข่อยวันที่14อุดร
อ๋อแต่นี่จะเข้าไปนู่น
เออ
เนาะ
เขาจะเอามีเตะบอลด้วยกันเลยครับ
อ๋อโอเค
เขาจะจัดเตะบอล เมษาอยู่บ้านนั่นหรอกวะอยู่อุดรอยู่บ้าน
บ้านเลยขอบคุณค่ะพี่นา
ขอบคุณนะครับพูดเบาๆเดี๋ยวคิดได้ยินนู่น
อันนี้คือ ถั่วมากค่ะ
คิดแอบฟังอยู่ที่นี่
เมื่อน่ะคักสนอก อันไม่ใช่นันทนานั่นบ่
แม่น
เออไม่ใช่นันทนาพาเราอ่อน
พี่สาวคนสวยของผมนั่นแหละ
ไม่ใช่นันทนาพาเราอ่อนวะ โอ้นะครับผมก็ดีใจนะครับบอสผมถ่ายคลิปครับผม ก็ดีใจนะครับผมที่ได้ทำเพื่อเด็กๆนะครับผมเด็กหน่อยผมนะเมื่อเขาเจ้ากิน
เคี้ยวด้วย
แต่เด็กหน่อยพี่กินจะไม่
เออ
เมื่อเคยที่เข้าจากมือเด่น
โอ้มื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวได้เด้อ
แต่เอามาแล้วก็นั่งเฝ้าอะนะ
เออ
วันนี้กินได้
มื้อนี้เพิ่นกินได้เด้
ด้วยเขาชอบก๋วยเตี๋ยวมั้ง
ค่ะ ถ้าเป็นเส้นมันจะกิน
อืม
นะใครกิน
โอเคนะครับ
บอกว่าปรับ100
ถ้ากินหมดให้ลุงพลจะให้100ใครกินหมดลุงพลจะให้100ครับ
<laughs>
โอ้โห